อาการที่ทุกข์เกิดขึ้นจากเบญจขันธ์ ภิกขุทั้งหลายความเป็นสมุทัยแห่งรูปเป็นอย่างไรเล่า ความเป็นสมุทัยแห่งเวทนาเป็นอย่างไรเล่า ความเป็นสมุทัยแห่งสัญญาเป็นอย่างไรเล่า ความเป็นสมุทัยแห่งสังขารทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า และความเป็นสมุทัยแห่งวิญญาณเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลในโลกนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ เขาเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งอะไรเล่า ภิกขุทั้งหลายเขาย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งรูป เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งรูปนันทิย่อมบังเกิดขึ้น ความเพลินใดในรูปความเพลินนั้นเป็นอุปาทาน เพราะอุปทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงเกิดมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงเกิดมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะจึงเกิดมีพร้อม ความก่อขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนั้นย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายเขาย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนา เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนานันทิย่อมบังเกิดขึ้น ความเพลินใดในเวทนาความเพลินนั้นเป็นอุปาทาน เพราะอุปาทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงเกิดมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงเกิดมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะจึงเกิดมีพร้อม ความก่อขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนั้นย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายเขาย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งสัญญา เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งสัญญานันทิย่อมบังเกิดขึ้น ความเพลินใดในสัญญาความเพลินนั้นเป็นอุปทาน เพราะอุปทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงเกิดมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงเกิดมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะจึงเกิดมีพร้อม ความก่อขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนั้นย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายเขาย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งสังขารทั้งหลาย เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งสังขารทั้งหลายนันทิย่อมบังเกิดขึ้น ความเพลินใดในสังขารทั้งหลายความเพลินนั้นเป็นอุปทาน เพราะอุปทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงเกิดมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงเกิดมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะจึงเกิดมีพร้อม ความก่อขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนั้นย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายเขาย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งวิญญาณ เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งวิญญาณนันทิย่อมบังเกิดขึ้น ความเพลินใดในวิญญาณความเพลินนั้นเป็นอุปทาน เพราะอุปทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงเกิดมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงเกิดมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะจึงเกิดมีพร้อม ความก่อขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนั้นย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล